ถูกและดีมีอยู่จริง Cotora ชุดล้างแอร์บ้านแอร์รถสุดคุ้มจบในชุดเดียว สินค้าคุณภาพสูงคุ้มค่าเกินราคา ในชุดมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ผ้าครอบล้างแอร์คุณภาพสูงผ้าเหนียวหนาแข็งแรงคงทน รับน้ำหนักน้ำทิ้งได้ดี มาพร้อมท่อทิ้งยาวเกือบ สาม เมตร โฟมล้างแอร์สูตรผสมจากประเทศสวีเดน ช่วยปรับอากาศช่วยแอร์เย็นขึ้น ใช้ฉีดได้ทั้งแผงคอยล์เย็นด้านหน้าและด้านบน หรือพัดลมกรงกระรอกก็ฉีดได้ ด้วยสูตรเฉพาะของโฟม Cotora มีส่วนผสมของ บี เค ซี ช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย ป้องกันกลิ่นเหม็นอับชื้น ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานในประเทศไทย บรรจุอัดแน่นเต็มกระป๋อง ห้าร้อย มิลลิลิตร โฟมไม่มีสารกัดกร่อนใช้ได้บ่อยตามต้องการ ไม่เป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนแอร์และการสูดดมอย่างแน่นอน แอร์กลับมาสะอาดเย็นฉ่ำหอมสดชื่นกลิ่นลาเวนเดอร์ ท่อสายยางหัวทองเหลืองสำหรับล้างแอร์รถยนต์ ท่อยาว สี่สิบแปด เซนติเมตร พร้อมหัวทองเหลืองรูเล็กพิเศษ สาม รู ช่วยโฟมล้างแอร์เข้าไปทำความสะอาดได้ลึกถึงแผงคอยล์เย็นแอร์รถยนต์ ฉีดทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โฟมจะละลายกลายเป็นน้ำไหลออกทางท่อทิ้งใต้รถเอง ไม่ต้องล้างน้ำตาม กระบอกฉีดน้ำ three in one นวัตกรรมใหม่แข็งแรงคงทนใช้งานง่าย มีระบบฉีดน้ำอัตโนมัติ สามารถเปลี่ยนหัวได้ถึง สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง หัวพ่นโฟม ประสิทธิภาพสูงให้โฟมที่หนาใช้คู่กับ Cotora Wash and Wax ล้างทำความสะอาดรถยนต์มอไซค์พร้อมเคลือบเงาในตัวจำ แบบที่ สอง หัวฉีดละอองฝอย สามารถปรับหัวได้ สอง แบบแบบกระจายและแบบพุ่งตรง ใช้พ่นแอลกอฮอล์ฉีดรดน้ำต้นไม้ได้ดีมาก น้ำออกมานุ่มนวลดอกไม้ใบไม้ไม่ช้ำอย่างแน่นอนแบบที่ สาม ก้านฉีดอลูมิเนียม สามารถปรับหัวฉีดได้ สอง แบบ แบบกระจายและแบบพุ่งตรง ก้านฉีดยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ใช้ล้างแอร์บ้านแผงคอยล์เย็นพัดลมกรงกระรอกได้อีกด้วย Cotora Wash and Wax น้ำยาล้างรถสูตรเคลือบเงาในตัวขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร นอกจากจะนำมาใช้ล้างรถคู่กับกระบอกหัวพ่นโฟมได้แล้ว ยังสามารถนำมาใช้คู่กับกระบอกแบบละอองฝอยและแบบก้านอลูมิเนียม เพื่อล้างทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อนนอกบ้านและแผงคอยล์ร้อนในกระจังหน้ารถได้อีกด้วย ถูกและดีมีอยู่จริง Cotora ชุดล้างแอร์บ้านแอร์รถสุดคุ้มจบในชุดเดียว ของมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย รีบสั่งเข้ามากล่องของหมดนะครับ